รางจืดสมุนไพรขับสารพิษ ราชาแห่งการถอนพิษ ลดเบาหวานต้านอนุมูลอิสระ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องเบาโซนคนภูเขาอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เบาโซนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบกับราชาแห่งการถอนพิษนะครับสำหรับรางจืดนะครับเป็นพืชเถานะครับที่มีเถายาวเลื้อยพาดพันไปกับ ต้นไม้อื่นนะครับสำหรับรางจืดเถาสีเขียวนะครับ ใบสีเขียวนะครับสำหรับ รางจืดและมีดอกสีม่วงนะครับ ม่วงอมขาวนะครับและมีสีแดงนะครับโดยเฉพาะรางจืดดอกสีแดงนั้นสรรพคุณ ยอดเยี่ยมนะครับ สรรพคุณจะแรงในฤทธิ์ยาจะแรงกว่าชนิดอื่นๆนะครับสำหรับ ดอกของรางจืดนะครับสมัยเด็กๆนะครับบ่าวซนเคยได้ นำ ดอกของเขา มาแกะตรงหัวดอกนะครับแล้วก็ ดื่มน้ำหวานในดอกนะครับมีน้ำหวานรสหวานมากนะครับในดอกของรางจืดนะครับสำหรับรางจืดนั้นสรรพคุณที่โดดเด่นก็คือการขับสารพิษต่างๆนะครับถอนพิษไข้นะครับถอนพิษต่างๆลดละเลิกยาเสพติดได้นะครับสำหรับ รางจืดอย.สนับสนุนให้ใช้นะครับโดยสาธารณสุขสนับสนุนให้ใช้แก้ไข้ในพื้นที่ที่ห่างไกลโรงพยาบาลห่างไกลสถานีอนามัยนะครับก็ให้ใช้ รางจืดรักษาไข้ได้ดีนะครับสำหรับสรรพคุณของรางจืดนะครับแก้ร้อนในกระหายน้ำ ถอนพิษไข้ลดไข้ได้นะครับพอกบาดแผลให้บาดแผลหายไวขึ้นโดยเฉพาะแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนั่นเองนะครับ ลดพิษจากการบริโภคสารพิษเข้าไปได้เช่นยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้ายาเบื่อหนูต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นสรรพคุณที่โดดเด่นนะครับในการถอนพิษ รักษาพิษได้ดีนะครับลดพิษจากสัตว์มีพิษต่างๆนะครับเช่น แมงดาทะเลแมลงป่องปลาปักเป้าต่างๆนะครับ สัตว์ที่มีพิษต่างๆนั่นเองนะครับบรรเทาอาการผื่นแพ้ต่างๆนะครับสำหรับ สรรพคุณอันโดดเด่นของ รางจืดนั่นเองนะครับช่วยลดละเลิกการใช้สารเสพติดได้เพราะมีฤทธิ์ต่อระบบประสาทคล้ายสารเสพติดบางชนิดใช้ควบคู่ไปกับการรักษากับผู้ป่วยที่ต้องการเลิกยาเสพติดได้นั่นเองนะครับแก้อาการเมาค้างแก้พิษจากแอลกอฮอล์จากการดื่มมากเกินไปนั่นเองนะครับ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดควบคุมเบาหวานและความดันโลหิตได้ดีอย่างยิ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยต่อต้านมะเร็งนั่นเองนะครับสำหรับรางจืดแต่ก็ไม่ควรใช้ ในปริมาณเข้มข้นและปริมาณมากๆหรือใช้ติดต่อกันนานเกินไปนะครับเพราะจะทำให้ตับไตทำงานผิดปกตินะครับในร่างกายจะทำงานผิดปกตินั่นเองนะครับสำหรับรางจืดก็ใช้ในปริมาณน้อยๆนะครับก็ใช้สลับกับ สมุนไพรตัวอื่นนะครับ ทำชาชง อย่างสมุนไพรตัวอื่นนะครับก็ใช้สลับกันไปนะครับสำหรับรางจืดและสมุนไพรตัวอื่นก็อย่าใช้ในปริมาณที่เข้มข้นและติดต่อกันนานเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้นำมาฝากหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ